เอาครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Subnautica Below Zero นะครับใน อี พี ที่แปดนะครับ อืม วันนี้เราก็จะไปดู เอ่อ นี่นะครับ เอเลี่ยน มันส่งสถานที่ใหม่มานะ เป็น Architect Artifact นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ตรงนี้มันคืออะไรนะวันนี้ เอาละไป เราไปดูกันดีกว่าว่ามันคืออะไร เรืออยู่ในโรงเปล่าวะ เราไปดูร่องรอยก่อน ไม่รู้ว่าเราลงไปได้หรือเปล่านะ กลัวว่ามันจะลึกอยู่เหมือนกันนะโอ้ ห้าร้อยเมตรเองนะ ใกล้อยู่ มันจะมีรูไส้ในต้นไม้แล้วนะ ยืนลงไปกูจะตายไปนะ เดี๋ยวเซฟก่อนเจอแล้วนะ
What you found is more than just an artifact. It will help me follow the traces my people left on this planet.
I'm glad I could help.
I know you would still prefer me to have a corporeal form of my own.
Well, yes.
If you continue searching, I may regain some of my connection to the network, piece by piece.
อืม แล้วรูเราออกรูไหนวะเนี่ย โอเค อย่างน้อยเราก็ยังมาเจอนะ เออ เราก็ยังดีที่เรายังมาเจอนะ
How do your people communicate if you are not networked?
What do you mean? We just talk to each other.
Do you not find that primitive? We exist as data. We are all aware of each other's thoughts and needs. Scientific endeavors are accomplished much more smoothly this way.
There's more to life than research, Alan. I can't lie. Work would go faster if I could read my colleagues' minds, but thoughts are private, and people have their own inner lives. People change and need space to think.
Space helps you think.
I find that being separated from my network is very quiet.
What, what do you mean by quiet?
Imagine a thousand strings, each playing its own range of notes, none louder than the others. Each one builds harmony, a continuous thrum in the background of existence. I am now a lone string in search of familiar harmonies.
I'll help you find them.
อือหือทีนี้แล้วกูก็หาทางออกละ งงละทีนี้ นี่ตัวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาไปลองที่เสาสัญญาณนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีอะไรมาใหม่เปล่านะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเจอ artifact เอเลี่ยนมานะ เดี๋ยวลองเลื่อนดูก่อน อุ๊ย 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 อะไร
It is both reassuring and unsettling to rediscover this site after being in storage for so long. My connection to the network grows stronger, however slightly. I hope you will continue to search for more of these.
เจอ The Cube เลย The Cube เออเราก็เจอ artifact หลายอันอยู่ สองอันแล้วนะใคร ใคร ใครมาร้องแถวแถวเรา จะมาก้าวร้าวกับเราเยอะอ้าวแล้วขึ้นตรงไหนเนี่ย <laughs> โอ้โธ่น่าจะเป็นตัวที่ไว้สำหรับใช้โมดูลอันนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ ต้องไปลองก่อน Override Module Pod ไม่ใช่เหรอ อ้าว แล้วมันเอาไว้ทำอะไร หนาวสิ หนาวเลย เออ แล้วมันเอาไว้ทำอะไร เหมือง ถ้ายานเข้าไปได้ก็จะแจ่มมากเลยนะ ยานไม่เข้าไม่ได้ กบป้า ออกซิเจนเราก็ยังได้ไม่ค่อยเยอะนะ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่อันตรายอยู่นะ นี่คือโอ้มีเพชรด้วยเว้ย ประตูมันเปิดได้ไหม ประตูเปิดไม่ได้ วุ่นวายรอด ลอดรูไปได้ไหม ลอดรูไปไม่ได้ เราจะต้องเข้าไปนะ เดี๋ยวขอเติมออกซิเจนก่อน แล้วเดี๋ยวจะ save ก่อนนะ กันตายนะ เติมออกซิเจนกับ save ก่อน กันพลาดกันพลาด เอาสีไกด์ใส่ไปด้วย อืม save ไปก่อน กันพลาด โอ้โหเจอเปล่าสูตรแล้ว แค่นี้มันจะดีดขึ้นมากัดเราวะเนี่ย มีอยู่ข้างล่าง ผมจะต้องแข่งกับเวลาหน่อย น่าจะต้องใช้พาวสูตรลงมาหรือเปล่า มันแลดูเดินช้าๆว่ะ นี่สี่ไกลเร็ว เอาละพร้อมไป จะลงไปดูทั่วๆหน่อยนะ ว่ามันมีแค่นั้นหรือเปล่า มีไดมอนด์ อันนี้เราครบแล้วหรือยัง อันนี้เราครบแล้วนะ มีรูบี้ โอ้มีที่ไปต่อนะ โอ้เจอ โอ้เรามีข้อมูลแล้วอีก เราเติมออกซิเจนตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปเติมตรงนู้น เก้าสิบ บัตโถไม่ได้จะเอาปลา อืมปลาสูตรนะแต่ว่าเราครบแล้วนะ Builder Fragment เรามีแล้ว อืมใช่ไหมพาวสูตรเราได้แล้วนะ น่าจะเอาพาวสูตรเดินเข้ามาได้ปะเหมือนมันจะตัวเล็กกว่าปะ โอ้โอ้มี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 อะไร จำเจ็ด
New technology acquired.
ไปต่อเราจะรอดหรือตายวะเนี่ย ดูท่าแล้วกูจะเข้ามาตายวะนะ
New technology acquired.
เราน่าจะเอาพาวสูตรเข้ามาได้นะในเนี้ย เราควรจะกลับไปก่อนไหม เพื่อความปลอดภัยนะ เสียวนะสามสิบวิเนี่ยตายได้นะ เดี๋ยวเราไปลองทำพาวสูตรแล้วก็ มาที่นี่ดูนะ เดี๋ยวใช้โมดูลช่วย ใส่เป็นโมดูลแบกมาก็ได้มั้ง หรือจะเดินมาก็ได้นะ มันมีจำจงจำเจ็ดด้วย คิดว่าปาวสูตรน่าจะเข้ามาได้นะ มันไม่น่าจะใหญ่ มันเรือมันจะใหญ่กว่า มาแล้วหุ่นยนต์
Welcome aboard, Captain.
ไม่ใช่แล้วมั่วแล้ว <laughs> งงเลย ไข่ตัวห่าอะไรมันอยู่ในนี้วะ กูลงมาอยู่ในบ่อ เออไข่ตัวอะไรเต็มเลยไม่รู้นะ เก็บไปสักสองก้อน ผมลงมาตรงโซนเหมืองที่เราลงมาเมื่อกี้ป่ะเนี่ย ใช่เลย อ๋อ นี่ไงอีกแยกที่เราไม่ได้มานะ แขนสว่านเรามีแล้ว อ้าวเหี้ยอะไรติด ติด ติด นี่มันเราต้องไปเองนะ โอเคแค่ นี้
Another site found. Perhaps its data will tell me something useful. I have collected enough data to extrapolate the location of a component necessary to assemble my body. I will provide a signal.
Signal location uploaded to P D A.
จุดก็เจอเหมืองอันเดอร์เฟกว่าแล้วมันต้องเข้าได้ แล้วก็ขยึกขยึกนิดนึง เอาละอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยว อี พี นี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วเราก็มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ Thank you for watch นะครับ อ่า See you again next episode นะครับ ก็ บายบายครับ